คุณรู้ไหมว่า ในขณะที่คุณกำลังใช้ชีวิตตามปกติ มีเงาขนาดมหึมากำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้พรมแดนของเรา นี่ไม่ใช่ฉากในภาพยนตร์แอคชั่น แต่มันคือเกมกระดานระดับโลกที่เดิมพันด้วยอนาคตของประเทศไทย ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าวันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมาแล้วพบว่า บัตรเครดิตใช้ไม่ได้ น้ำมันไม่มีเติม และอะไหล่เครื่องบินรบที่ซื้อมานับพันล้าน กลายเป็นเพียงเศษเหล็ก เพราะมหาอำนาจสั่งชัตดาวน์ประเทศไทยเพียงแค่ปลายนิ้วมือ นี่คือฝันร้ายของการถูกคว่ำบาตรที่อิหร่านเคยเจอ และเขากำลังส่งคำเตือนลับๆมาถึงกรุงเทพว่า อย่าไว้ใจทาง อย่าตัดสินใจเลือกข้างเพียงเพราะความกลัว ทำไมประเทศขนาดกลางอย่างเราถึงกลายเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ทั้งวอชิงตันและปักกิ่งต้องการแย่งชิง และยุทธศาสตร์ทางเลือกที่ สาม ที่ผู้นำระดับสูงพยายามปิดเป็นความลับคืออะไร ในวิดีโอนี้เราจะไม่ได้แค่เล่าเรื่องความมั่นคง แต่เราจะเปิดโปงแผนผังการอยู่รอด ที่จะทำให้คุณเข้าใจว่าทำไมการเป็นมิตรกับทุกคนอาจอันตรายกว่าการมีศัตรูเสียอีก อย่ากระพริบตาเด็ดขาดครับ เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินต่อจากนี้ คือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์การทูตที่เดิมพันด้วยเอกราชในยุคใหม่ ที่กระสุนนัดแรกไม่ได้ยิงจากปลายกระบอกปืน แต่ยิงจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ ทำไมการเลือกข้างถึงเป็นกับดักที่อันตรายที่สุดในศตวรรษนี้ ในโลกของการเมืองระดับโลกจำไว้เลยนะครับว่า ไม่มีคำว่าเพื่อนแท้ มีแต่คำว่าผลประโยชน์ที่ลงตัวเท่านั้น ลองจินตนาการว่าประเทศไทยเป็นเรือลำเล็กๆ ที่กำลังแล่นอยู่ท่ามกลางเรือบรรทุกเครื่องบินยักษ์สองลำ ลำหนึ่งคือสหรัฐ อีกลำหนึ่งคือจีน หากเรือเล็กอย่างเราตัดสินใจเอาเชือกไปผูกติดกับเรือยักษ์ลำใดลำหนึ่งแบบแน่นหนา ทันทีที่เรือยักษ์ลำนั้นตัดสินใจเลี้ยวโค้งกระทันหัน หรือเกิดการปะทะกับศัตรู แรงเหวี่ยงและคลื่นยักษ์จะซัดเรือเล็กอย่างเราจนอับปางลงทันที โดยที่เรือยักษ์ลำนั้นอาจไม่แม้แต่จะหันมามองด้วยซ้ำ นี่คือกับดักที่หนึ่ง การพึ่งพาเศรษฐกิจจากจีนเพียงด้านเดียว ปัจจุบันจีนคือตลาดส่งออกและแหล่งท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดของไทย หากเราทำให้ปักกิ่งไม่พอใจเพียงครั้งเดียว การปิดด่านศุลกากร หรือการแบนการท่องเที่ยวเพียงชั่วคราว ก็เพียงพอที่จะทำให้เศรษฐกิจปากท้องของคนไทย หายไปหลายแสนล้านบาทในพริบตา แต่ในขณะเดียวกัน กับดักที่สองคือการฝากความมั่นคงไว้กับสหรัฐเพียงฝ่ายเดียว ระบบอาวุธ ซอฟต์แวร์กองทัพ และเทคโนโลยีป้องกันประเทศส่วนใหญ่ของเรา คือมาตรฐานอเมริกา หากวันใดที่เราก้าวพลาดไปขัดใจวอชิงตัน อุปกรณ์ราคาแพงเหล่านั้นอาจถูกระงับการซ่อมบำรุง หรือร้ายแรงที่สุด คือถูกล็อกระบบจากระยะไกล จนกลายเป็นเศษเหล็กที่ขยับไม่ได้เลยแม้แต่นิ้วเดียว เหมือนที่อิหร่านเคยเผชิญมาแล้วด้วย ยุทธศาสตร์ที่มหาอำนาจมักจะใช้กับประเทศขนาดกลางคือ การบีบให้คุณเลือก เขาจะหยิบยื่นข้อเสนอที่ดูหอมหวาน แต่แฝงไปด้วยข้อผูกมัด ที่ทำให้เราสูญเสียอำนาจในการตัดสินใจไปทีละนิดจนไม่เหลือเป็นตัวเอง นี่คือสาเหตุที่การเลือกข้างคือความประมาทที่อาจนำไปสู่หายนะ แต่คุณสงสัยไหมครับว่าทำไมในอดีต บรรพบุรุษไทยถึงสามารถพาประเทศรอดพ้นจากการถูกยึดครองมาได้ ทั้งที่เพื่อนบ้านรอบตัวกลับตกเป็นอาณานิคมทั้งหมด เขามีไม้ตายอะไรที่ส่งต่อมาถึงปัจจุบัน ย้อนกลับไปในยุคหล่าอาณานิคม หากคุณกางแผนที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในสมัยนั้นออกมาดู คุณจะพบความจริงที่น่าขนลุก ประเทศเพื่อนบ้านรอบตัวเรา ทั้งพม่า ลาว กัมพูชา และเวียดนาม ต่างถูกระบายสีเป็นของอังกฤษและฝรั่งเศสทั้งหมด เหลือเพียงสีเดียวที่ยังคงเป็นเอกราชท่ามกลางดงเสือที่หิวกระหาย นั่นคือประเทศไทยครับ คำที่นักประวัติศาสตร์ทั่วโลกยังคงทึ่งคือ เราทำได้อย่างไร ในวันที่เราไม่มีปืนเรือที่ทันสมัยเท่าเขา ไม่มีกำลังทหารมหาศาลเท่าเขา คำตอบนั้นถูกซ่อนอยู่ใน ดี เอ็น เอ ที่ส่งต่อมาถึงกองทัพและรัฐบาลในปัจจุบัน นั่นคือยุทธศาสตร์ ยอมเสียแขนขาเพื่อรักษาชีวิต บรรพชนของเราไม่ได้เลือกสู้จนตัวตายแบบไร้สติ แต่ท่านเลือกใช้ความฉลาดทางการทูตเป็นอาวุธ ท่านรู้ดีว่า ถ้าเลือกข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบสุดตัว เราจะกลายเป็นสนามรบของมหาอำนาจทันที ท่านจึงใช้วิธีคานอำนาจ ให้ฝรั่งเศสเกรงใจอังกฤษ และให้อังกฤษไม่เกื้อข้ามเส้นฝรั่งเศส โดยมีประเทศไทยอยู่ตรงกลางเป็นรัฐกันชนที่มีไหวพริบที่สุดในโลก นี่คือที่มาของคำว่า การทูตไผ่ลู่ลม ต้นไผ่ที่ดูอ่อนช้อย แต่เมื่อพายุลูกใหญ่ซัดมา มันจะโน้มตัวไปตามลมเพื่อไม่ให้หักโค่น และเมื่อพายุผ่านไป ต้นไผ่ต้นเดิมนี่แหละครับ ที่จะกลับมายืนตระหง่านได้เร็วกว่าต้นไม้ใหญ่ที่แข็งกระด้าง แต่คุณรู้ไหมครับว่า ในยุคปัจจุบันที่พายุลูกใหม่ชื่อว่า สงครามเย็นระหว่างสหรัฐและจีนกำลังโหมกระหน่ำ ยุทธศาสตร์ไผ่ลู่ลมแบบเดิมอาจยังไม่เพียงพออีกต่อไป เพราะครั้งนี้มหาอำนาจไม่ได้ต้องการแค่ดินแดน แต่เขาต้องการการครอบงำทางเทคโนโลยีและเศรษฐกิจอย่างเบ็ดเสร็จ แล้วตอนนี้ประเทศไทยกำลังโน้มตัวไปทางไหนกันแน่ และทำไมเศรษฐกิจถึงกลายเป็นอาวุธลับที่จีนใช้เจาะกำแพงเมืองไทยได้ลึกที่สุดในประวัติศาสตร์ หากเปรียบเศรษฐกิจของประเทศไทยเป็นร่างกาย จีนในวันนี้ก็คือลมหายใจที่เราแทบจะขาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว ลองมองไปรอบๆตัวคุณสิครับ ตั้งแต่โทรศัพท์มือถือที่คุณถืออยู่ เสื้อผ้าที่คุณสวมใส่ ไปจนถึงรถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี ที่กำลังวิ่งเต็มท้องถนนกรุงเทพ ทั้งหมดนี้มีลายเซ็นของมหาอำนาจมังกรประทับอยู่แทบทั้งสิ้น ทำไมผมถึงบอกว่า จีนคือลมหายใจ หนึ่ง จีนคือคู่ค้าอันดับหนึ่งของไทยติดต่อกันมายาวนานนับทศวรรษ ปริมาณการค้ามหาศาลนี้ไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขในกระดาษ แต่มันคือรายได้ของเกษตรกรสวนทุเรียน คือกำไรของ เอส เอ็ม อี และคือเงินเดือนของพนักงานโรงงานนับล้านคน สอง การลงทุนที่เปลี่ยนโฉมประเทศ จีนไม่ได้แค่มาซื้อของ แต่เขาเข้ามาสร้างฐานทัพอุตสาหกรรมในพื้นที่ อี อี ซี ของเรา โดยเฉพาะสงครามรถยนต์ไฟฟ้าที่ค่ายยักษ์ใหญ่จากจีน เลือกไทยเป็นศูนย์กลางของอาเซียน ทำให้เรากลายเป็นฟันเฟืองที่ขาดไม่ได้ในห่วงโซ่อุปทานระดับโลก สาม เส้นเลือดใหญ่จากการท่องเที่ยว เมื่อใดที่คนจีนหยุดเดินทาง เมื่อนั้นถนนพัทยาหรือภูเก็ตจะเงียบเหงาทันที นี่คืออำนาจต่อรองที่จีนรู้ดีที่สุด และเป็นเหตุผลที่ทำให้การดำเนินนโยบายใด ๆ ของไทย ต้องคิดแล้วคิดอีก เพื่อไม่ให้กระทบต่อลมหายใจนี้ แต่ความใกล้ชิดที่มากเกินไป ก็นำมาซึ่งความเสี่ยงที่น่าขนลุก หากวันหนึ่งท่อออกซิเจนนี้ถูกปิดลง ไม่ว่าจะด้วยปัญหาสงครามการค้าหรือความขัดแย้งทางการเมือง ประเทศไทยจะรับมืออย่างไร ในขณะที่เราพึ่งพาจีนเพื่อปากท้อง เรากลับต้องหันไปพึ่งพาสหรัฐเพื่อความปลอดภัย หากเปรียบปากท้องของไทยคือสิ่งที่จีนมอบให้ สหรัฐอเมริกาก็คือกล้ามเนื้อและหัวใจ ที่ทำให้กองทัพไทยยังคงมีความน่าเกรงขามในสายตาโลกครับ หลายคนอาจสงสัยว่า ในเมื่อเราซื้อรถถังจากจีน เรือดำน้ำจากจีน หรือพยายามจะซื้อจากจีน แล้วเราทำไมถึงยังตัดขาดจากพี่ใหญ่ฝั่งตะวันตกไม่ได้ คำตอบนั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลังครับ เพราะภาษาของความมั่นคงไทยถูกเขียนด้วยมาตรฐานของอเมริกามานานกว่า เจ็ดสิบ ปีแล้ว หนึ่ง ระบบนิเวศของอาวุธ เครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ที่เป็นกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศ หรือรถเกราะสไตรเกอร์ที่เพิ่งเข้าประจำการ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เครื่องจักร แต่มันคือระบบซอฟต์แวร์และการสนับสนุนที่เชื่อมต่อกันแบบไร้รอยต่อ
สอง องค์ความรู้และการฝึก The Intellectual Shield การฝึก Cobra Gold ไม่ใช่แค่การซ้อมรบเพื่อโชว์แสนยานุภาพ แต่มันคือการแลกเปลี่ยน ดี เอ็น เอ ทางการทหารที่ทำให้ทหารไทยมีมาตรฐานระดับโลก ซึ่งเทคโนโลยีจากซีกโลกตะวันออกยังต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะตามทัน สาม. ร่มเงาทางการเมือง The Political Umbrella การเป็นพันธมิตรนอกกลุ่มนาโตหรือ Major Non-NATO Ally คือบัตรผ่านประตูที่ทำให้ไทยมีอำนาจต่อรองในเวทีโลก แต่ความจริงที่น่าขนลุกคืออะไรรู้ไหมครับ ท่ามกลางเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเหล่านี้ สหรัฐได้วางกุญแจลับบางอย่างไว้ในอาวุธทุกชิ้นที่เราซื้อมา หากวันใดที่ไทยตัดสินใจเดินออกจากร่มเงานี้อย่างถาวร กุญแจเหล่านั้นอาจถูกบิดคือ shutdown เขี้ยวเล็บของเราทันที เหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับหลายประเทศมาแล้ว นี่คือสมการที่ทำให้ไทยต้องยืนอยู่บนเส้นขนานที่อันตรายที่สุด เราพึ่งพาเงินจากมังกร แต่เราต้องใช้โล่จากอินทรีแล้วยุทธศาสตร์ที่เรียกว่าไผ่ลู่ลมในยุค สองพันยี่สิบห้า นี้ เขาบริหารจัดการความเสี่ยงนี้อย่างไร ไม่ให้โล่กลายเป็นดาบที่กลับมาทิ่มแทงเราเอง เราจะไปถอดรหัสกลยุทธ์การทูตที่มองไม่เห็น ที่ทำให้ไทยกลายเป็นมิตรกับทุกคนได้ คุณอาจจะคิดว่าการวางตัวเป็นกลางคือการอยู่เฉยๆ แต่ในโลกของความมั่นคง ความเฉยคือความตายครับ ยุทธศาสตร์ไผ่ลู่ลม สองจุดศูนย์ ที่ไทยใช้ในปัจจุบัน ไม่ใช่แค่รอดพ้นไปวันๆ แต่มันคือการรุกทางการทูตแบบเงียบเชียบที่สุดเท่าที่เคยมีมา ลองสังเกตความพยายามที่ดูเหมือนไร้ทิศทางของกองทัพไทยดูนะครับ การกระจายความเสี่ยงแบบสุดขั้ว สังเกตไหมครับว่าทำไมเราต้องมีทั้งรถถังจากจีน รถเกราะจากอเมริกา ปืนใหญ่จากอิสราเอล และระบบป้องกันภัยทางอากาศจากยุโรป นี่ไม่ใช่การช้อปปิ้งแบบสเปะสปะ แต่มันคือการสร้างร่างแหแห่งพันธมิตร การคานอำนาจแบบสุดขั้ว หากมหาอำนาจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขู่จะตัดการสนับสนุน ระบบที่เหลือจากมหาอำนาจฝ่ายอื่นจะยังคงทำงานได้ทันที สิ่งนี้ทำให้ไม่มีใครสามารถ shutdown ประเทศไทยได้แบบเบ็ดเสร็จ เหมือนที่หลายประเทศในตะวันออกเฉียงใต้เคยเจอ การเป็นข้อต่อที่โลกขาดไม่ได้ เราไม่ได้แค่ขายทรัพยากร แต่เราวางตัวเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมในอาเซียน เมื่อมหาอำนาจมีโรงงานผลิตชิป หรือฐานผลิตรถยนต์ไฟฟ้ามูลค่านับแสนล้านอยู่ในบ้านเรา การคว่ำบาตรไทยจึงเท่ากับการทำร้ายกระเป๋าเงินของพวกเขาด้วยเช่นกัน ยุทธศาสตร์นี้คือการใช้ความเล็กให้เป็นประโยชน์ โดยการทำตัวเป็นส่วนผสมที่ขาดไม่ได้ในสูตรอาหารของมหาอำนาจทั้งสองฝ่าย เราซ่อนตัวอยู่ในร่างแหของผลประโยชน์เศรษฐกิจโลกจนไม่มีใคร กล้าตัดขาดเราออกไปได้ แต่คุณรู้ไหมครับว่าภายใต้ภาพลักษณ์ที่เป็นมิตรกับทุกคน กลับมีข้อตกลงลับใต้โต๊ะที่มหาอำนาจพยายามแย่งชิงกันเสนอให้ไทย เพื่อแลกกับสิ่งหนึ่งที่เงินก็ซื้อไม่ได้ สิ่งนั้นคืออะไร แล้วทำไมมันถึงกลายเป็นไพ่ตายใบสุดท้ายที่ไทยเก็บไว้ในกระเป๋าเสมอ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมมหาอำนาจถึงยอมทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อช่วยพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในประเทศไทย โดยที่แทบจะไม่หวังผลกำไรเป็นตัวเงินกลับไปเลย ความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้โต๊ะเจรจา ไม่ใช่เรื่องของความใจดีครับ แต่มันคือการแลกเปลี่ยนสิ่งที่ล้ำค่ากว่าทองคำร้อยเท่า นั่นคืออิทธิพลทางยุทธศาสตร์
หนึ่งในข้อตกลงที่มหาอำนาจแย่งชิงกันเสนอให้ไทย คือสิ่งที่เรียกว่าการเข้าถึงเทคโนโลยีระดับสูง ที่ปกติเขาจะกักไว้ให้แค่พันธมิตรที่สนิทที่สุดเท่านั้น จีน พยายามหยิบยื่นเทคโนโลยี ห้าจี ระบบ เอ ไอ ควบคุมเมือง และดาวเทียมนำทางเป่ยโต้ เพื่อให้เราเชื่อมต่อกับระบบนิเวศของเขาแบบถอนตัวไม่ขึ้น สหรัฐก็ไม่ยอมแพ้ โดยการเสนออัปเกรดระบบซอฟต์แวร์กองทัพ และการแบ่งปันข้อมูลกรองลับ หรือ Intelligence Sharing เพื่อให้เรายังคงอยู่ในวงจรความมั่นคงของตะวันตก ไทยใช้จุดแข็งจากการเป็นจุดยุทธศาสตร์ของอาเซียน เป็นไพ่ตายในการดึงดูดผลประโยชน์จากทั้งสองฝ่าย เราเล่นบทบาทเป็นผู้เลือกที่ฉลาด โดยการไม่เซ็นสัญญาผูกมัดกับใครเพียงผู้เดียว แต่เลือกที่จะหยิบของดีจากกระเป๋าของทุกคนมาผสมกัน แต่นี่คือสิ่งที่น่าขนลุกครับ อย่างที่บทเรียนจากอิหร่านเตือนเราไว้เสมอว่า ของฟรีไม่มีในโลก ทุกความช่วยเหลือที่ดูเหมือนเราได้เปรียบ มันมีเชือกหลองหนที่ผูกมัดเราไว้เสมอ หากวันหนึ่ง พายุทางการเมืองเปลี่ยนทิศ และเราถูกบีบให้ต้องเลือกข้างอย่างแท้จริง เชือกเหล่านี้แหละครับ ที่จะกลายเป็นบ่วงที่รัดคอเราจนหายใจไม่ออก คำถามสำคัญคือ ราคาจริงที่เราต้องจ่าย เพื่อแลกกับการอยู่รอดท่ามกลางไฟสงครามเศรษฐกิจนี้คืออะไร และความเสี่ยงที่ร้ายแรงที่สุดของการพยายามเล่นกับไฟสองกองพร้อมกันคืออะไร แต่ในโลกที่โหดร้ายใบนี้ ความสวยงามของยุทธศาสตร์ไผ่ลู่ลม กลับมาพร้อมกับราคาที่คุณอาจคาดไม่ถึง ความเป็นกลางไม่ใช่เกราะป้องกันที่สมบูรณ์แบบ แต่มันคือการเดินอยู่บนเส้นลวดที่ขึงอยู่ท่ามกลางไฟสงคราม หากคุณก้าวพลาดเพียงนิดเดียว คุณจะไม่ใช่แค่ล้ม แต่จะไม่มีใครยื่นมือมาช่วยคุณเลยแม้แต่คนเดียวด้วย ราคาที่หนึ่ง ความไม่ไว้วางใจจากทุกฝ่าย เมื่อคุณทำตัวเป็นมิตรกับทุกคน ในสายตาของมหาอำนาจ คุณอาจถูกมองว่าไม่มีความจริงใจ สหรัฐอาจระแวงว่าเราแอบแชร์ข้อมูลลับให้จีน ในขณะที่จีนก็อาจสงสัยว่าเราคือสายลับของอเมริกาในอาเซียน ผลที่ตามมาคืออะไร เราจะเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีชั้นยอดเยี่ยม หรืออาวุธระดับ top tier เพราะไม่มีมหาอำนาจไหน กล้าฝากความลับที่สำคัญที่สุดไว้กับประเทศ ที่พร้อมจะโน้มตัวไปหาศัตรูของเขาได้ทุกเมื่อ ราคาที่ สอง ค่าใช้จ่ายมหาศาลในการคานอำนาจ การมีอาวุธจากหลายค่ายดูเหมือนจะฉลาด แต่ในเชิงปฏิบัติมันคือนรกของการซ่อมบำรุง เราต้องมีคลังอะไหล่สองชุด มีระบบซอฟต์แวร์ที่คุยกันไม่รู้เรื่อง และต้องจ่ายค่าดูแลรักษาแพงกว่าประเทศที่เลือกข้างเดียวหลายเท่าตัว นี่คือภาษีของประชาชนนับล้านล้านบาทที่ต้องจ่ายไป เพื่อให้เรายังมีทางเลือกในยามวิกฤต ราคาที่ สาม ภาวะโดดเดี่ยวท่ามกลางฝูงชน ในยามที่เกิดสงครามจริง ประเทศที่เลือกข้างจะมีสัญญาประกันความมั่นคงที่ชัดเจน แต่สำหรับประเทศที่เป็นกลางอย่างไทย หากเราถูกรุกราน เราอาจต้องเผชิญหน้ากับศัตรูเพียงลำพัง โดยที่มหาอำนาจต่างฝ่ายต่างรอดูท่าทีเพื่อประโยชน์ของตัวเอง นี่คือความจริงที่เจ็บปวดครับ ความกลางไม่ได้แปลว่าเราปลอดภัย แต่มันแปลว่าเราต้องแข็งแกร่งด้วยตัวเองให้มากพอที่ไม่มีใครกล้าแตะ แต่ถ้าเราทำไม่ได้ล่ะ ลองดูตัวอย่างจากประเทศที่เคยพยายามจะวางตัวกลาง แต่กลับล้มเหลวและกลายเป็นสมรภูมิของมหาอำนาจ บทเรียนจากยูเครนหรือตะวันออกกลางสอนอะไรเรา และทำไมไทยถึงต้องจับตามองความล้มเหลวของคนอื่น เพื่อมาสร้างเกราะป้องกันของเราเอง
คำถามที่น่ากลัวที่สุดคือ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าต้นไผ่อย่างเราไม่ยอมลู่ตามลม หรือลู่ผิดจังหวะจนหักโค่นลง บทเรียนจากประวัติศาสตร์โลกได้ทิ้งซากปรักหักพังของประเทศที่เคยพยายามจะรักษาสมดุล แต่ทำไม่สำเร็จไว้ให้เราดูครับ กรณีศึกษาที่ชัดเจนที่สุดคืออิหร่าน ในอดีตพวกเขาเคยเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของอเมริกา มีเครื่องบินรบ เอฟ สิบสี่ ที่ทันสมัยที่สุดในยุคนั้นประจำการ แต่เมื่อความสัมพันธ์ถูกตัดขาดเพียงชั่วข้ามคืน อาวุธราคาแพงนับหมื่นล้านเหล่านั้น กลับกลายเป็นเพียงเศษเหล็กทันที เพราะพวกเขาไม่มีอำนาจเหนือเทคโนโลยีและซอฟต์แวร์ที่ฝังอยู่ในตัวเครื่อง นี่คือตัวอย่างของการพึ่งพาคนอื่นจนลืมสร้างรากฐานของตัวเอง หรือลองดูสมรภูมิในยูเครนและตะวันออกกลาง ที่แสดงให้เห็นว่าเมื่อประเทศขนาดกลางกลายเป็นพื้นที่ประลองกำลังของมหาอำนาจ ผลลัพธ์ที่ได้คือคราบน้ำตาและความสูญเสีย แม้จะมีอาวุธที่ทันสมัยที่สุด แต่หากระบบป้องกันถูกทำลายด้วยโดรนราคาถูกเพียงไม่กี่ลำ ความมั่นใจที่เคยมีก็อาจพังทลายลงได้ในพริบตา
แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าศัตรูภายนอก คือการล่มสลายจากภายใน อิหร่านเตือนเราว่า หากกองทัพถูกสร้างขึ้นด้วยการบังคับ แต่ปราศจากศรัทธา หรือหากประชาชนสูญเสียความเชื่อมั่นในยุทธศาสตร์ของชาติ จนเกิดช่องว่างระหว่างวัย กองทัพนั้นจะล่มสลายลงก่อนที่กระสุนนัดแรกจะถูกยิงเสียอีก การสูญเสียพื้นที่ทางความคิด หรือการถูกปั่นหัวด้วยสงครามข้อมูลข่าวสาร คือจุดเริ่มต้นของความพ่ายแพ้ที่มองไม่เห็น ประเทศไทยกำลังเดินอยู่บนเส้นทางเดียวกับพวกเขาหรือไม่ เรากำลังซื้ออาวุธที่คุ้มครองเราได้จริง หรือซื้อพันธนาการที่จะรัดคอเราในอนาคต ยุทธศาสตร์ทางเลือกที่ สาม ของเราจะแข็งแกร่งพอที่ไม่ซ้ำรอยประวัติศาสตร์เหล่านี้ได้อย่างไร คำตอบไม่ได้อยู่ที่ปริมาณอาวุธ แต่อยู่ที่พลังของอาเซียน และการสร้างเครือข่ายที่ซับซ้อนเกินกว่าใครจะกล้าทำลาย คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมมหาอำนาจถึงไม่กล้าบีบไทยให้เลือกข้างแบบสุดโต่งเสียที คำตอบไม่ได้อยู่ที่เราคนเดียวครับ แต่อยู่ที่คำว่าอาเซียน ลองจินตนาการว่าประเทศไทยคือไม้ซีกเพียงอันเดียว มหาอำนาจจะหักเราเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เมื่อเรามัดรวมกันเป็นอาเซียน สิบ ประเทศ เรากลายเป็นไม้กำใหญ่ที่ไม่มีใครหักได้ง่าย ๆ ปัจจุบันอาเซียนคือเขตเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับ ห้า ของโลก และกำลังจะก้าวขึ้นเป็นอันดับ สี่ ในไม่ช้า นี่คืออำนาจต่อรองที่มหาอำนาจทั้งสหรัฐและจีน ต่างก็อยากครอบครอง แต่ไม่มีใครกล้าทำลาย ไทยเล่นบทบาทเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญในกลยุทธ์ที่เรียกว่า อาเซียน Centrality หรือความเป็นศูนย์กลางของอาเซียน เราคือข้อต่อ Connectivity ไม่ว่าจะเป็นโครงการ Land Bridge หรือรถไฟความเร็วสูง ไทยวางตัวเป็นจุดเชื่อมโยงที่ทำให้โลกต้องพึ่งพาเรา เราคือผู้ไกล่เกลี่ย ด้วยนิสัยประนีประนอมของคนไทย เรามักถูกเลือกให้เป็นพื้นที่กลางในการเจรจาความมั่นคงระดับโลก ซึ่งช่วยลดอุณหภูมิความขัดแย้งไม่ให้มาถึงหน้าบ้านเรา เราคือ Market Outlet เมื่อมหาอำนาจคว่ำบาตรกันเอง พวกเขาจะใช้ไทยและอาเซียนเป็นทางออกในการทำธุรกิจทำให้เราได้รับประโยชน์จากทั้งสองฝ่ายโดยไม่ต้องออกตัวแรง บทเรียนสำคัญคือ การมีเพื่อนที่เข้มแข็งคือการสร้างเกราะป้องกันล่องหน ตราบใดที่อาเซียนยังรวมตัวกันติด ประเทศไทยก็จะยังมีพื้นที่หายใจท่ามกลางสงครามเย็นยุคใหม่นี้เสมอ แต่ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่ากำลังรอเราอยู่ในอนาคตอันใกล้ เมื่อโลกกำลังแบ่งขั้วใหม่ระหว่างกลุ่ม จี เจ็ด ของตะวันตก และกลุ่ม บริกส์ ที่นำโดยจีนและรัสเซีย ประเทศไทยจะยืนอยู่ตรงไหนในสมรภูมิเศรษฐกิจใหม่นี้
คุณกำลังเห็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เศรษฐกิจโลกครับ
ในอดีต โลกอาจจะหมุนรอบวอชิงตันเพียงขั้วเดียว แต่ในทศวรรษหน้า พละกำลังของโลกจะไม่ได้อยู่ที่เดียวอีกต่อไป นี่คือยุคของโลกหลายขั้ว Multipolar World ที่ไทยกำลังก้าวเข้าไปเล่นเกมที่ยากและซับซ้อนกว่าเดิมหลายเท่าครับ ลองสังเกตการขยับตัวของไทยในช่วงที่ผ่านมาดูนะครับ เราไม่ได้แค่รักษาความสัมพันธ์กับกลุ่ม จี เจ็ด หรือกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำของโลก ที่มีสหรัฐและญี่ปุ่นเป็นแกนนำเท่านั้น แต่ไทยยังแสดงความสนใจอย่างชัดเจนในการเข้าร่วมเป็นสมาชิก บริกส์ กลุ่มความร่วมมือของกลุ่มประเทศที่มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว ทำไมยุทธศาสตร์นี้ถึงสำคัญจนคุณต้องจับตามอง หนึ่ง การกระจายความเสี่ยงทางการเงิน ในวันที่ระบบการเงินโลกมีความผันผวนสูง การมีที่ยืนในทั้งสองขั้วช่วยให้ไทยมีทางเลือกมากขึ้นในการทำธุรกรรมและการค้า สอง การเข้าถึงทรัพยากรและตลาดใหม่ กลุ่ม บริกส์ ครอบคลุมประชากรเกือบครึ่งโลก ซึ่งเป็นโอกาสมหาศาลสำหรับสินค้าและนวัตกรรมจากฝั่งไทย สาม การสร้างอำนาจต่อรอง เมื่อไทยมีทางเลือกที่หลากหลายขึ้น มหาอำนาจแต่ละฝ่ายจะไม่สามารถบีบบังคับเราได้ง่ายๆ เพราะพวกเขารู้ดีว่าไทยพร้อมจะหันไปหาตัวเลือกอื่นได้ทันที นี่คือหัวใจของเศรษฐกิจแห่งการดื้อแพ่ง ที่อิหร่านได้ทิ้งบทเรียนที่สำคัญที่สุดไว้ให้เราว่า การมีขาเหยียบอยู่ในทุกฝั่ง คือการสร้างหลักประกันว่า ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนทิศทางไปทางไหน ประเทศไทยจะยังมีที่ยืนเสมอ แต่คุณรู้ไหมครับว่า ท่ามกลางเกมอำนาจระดับโลกเหล่านี้ สิ่งหนึ่งที่แพงและทรงพลังยิ่งกว่าอาวุธนิวเคลียร์ หรือเงินสำรองนับแสนล้าน คือสิ่งที่มีอยู่ในตัวเราทุกคน สิ่งนั้นคือ อาวุธทางปัญญาและความสามารถในการปรับตัวของคนไทย สุดท้ายแล้วคุณรู้ไหมครับว่า อาวุธที่ทรงพลังที่สุดของประเทศไทย ไม่ใช่เครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ไม่ใช่รถถัง และไม่ใช่เรือดำน้ำที่กำลังเป็นประเด็น แต่อาวุธนั้นคือ ความสามารถในการปรับตัวและจิตวิญญาณแห่งอิสรภาพของคนไทยทุกคนครับ อิหร่านได้ทิ้งบทเรียนที่สำคัญที่สุดไว้ให้เราว่า ชัยชนะที่แท้จริงไม่ได้มาจากอาวุธที่แพงที่สุด แต่มาจากกองทัพและประชาชนที่ยังยืนหยัดอยู่ได้เมื่อทุกอย่างรอบตัวพยายามฉุดให้ล้ม อาวุธที่หนึ่ง นวัตกรรมจากการพึ่งพาตนเอง ความมั่นคงที่แท้จริงไม่ใช่การมีของเล่นราคาแพง แต่คือโรงงานและมันสมองที่สามารถซ่อม สร้าง และดัดแปลงเทคโนโลยีได้ด้วยมือของเราเอง อาวุธที่ สอง สงครามทางความคิดหรือ narrative control ในยุคโซเชียลมีเดีย เกราะป้องกันที่ดีที่สุดคือการสร้างความเชื่อมั่น และการยึดกุมพื้นที่ทางหมาย เพื่อไม่ให้คนในชาติถูกปั่นหัวด้วยสงครามข้อมูลข่าวสาร จากมหาอำนาจในกลุ่มต่างๆ อาวุธที่ สาม จิตวิญญาณของกำลังพล อาวุธที่ทันสมัยจะกลายเป็นเพียงเศษเหล็ก หากคนไทยขาดอุดมการณ์และความภูมิใจในการปกป้องทางเลือกของชาติเราเอง เราไม่ได้ต้องการทหารที่ถือปืน แต่เราต้องการนักรบอัจฉริยะที่เข้าใจทั้งเทคโนโลยีและการทูต หากเราเริ่มสร้างนิเวศวิทยาแห่งความมั่นคงตั้งแต่วันนี้ เราจะไม่ต้องกลัวคำขู่เรื่องการคว่ำบาตรจากใครอีกต่อไป
ไป เพราะในวันที่พายุแห่งความขัดแย้งมาถึง สิ่งที่จะช่วยเราได้ไม่ใช่เงินในธนาคาร แต่คือนวัตกรรมและน้ำใจของคนในชาติที่ร่วมกันสร้างขึ้นมา แต่ก่อนที่เราจะจบบทเรียนมหากาพย์นี้ ผมมีหนึ่งคำถามสำคัญที่อิหร่านฝากไว้ให้คนไทยทุกคนได้ขบคิด คำถามที่เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่จะทำให้คุณเข้าใจคำว่าความมั่นคงอย่างแท้จริง คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวทั้งหมดที่เราได้คุยกันมาไม่ใช่เรื่องของการยกย่องมหาอำนาจ หรือการข่มขู่ให้เกิดความกลัว แต่มันคือการส่องกระจกสะท้อนให้เห็นความจริงของโลกในวันนี้ว่า ชัยชนะที่แท้จริงไม่ได้มาจากอาวุธที่แพงที่สุด แต่มาจากกองทัพและประชาชนที่ยังยืนอยู่ได้ เมื่อทุกอย่างรอบตัวพยายามฉุดให้เราล้มลง คำถามที่อิหร่านทิ้งไว้ให้เราขบคิด ซึ่งเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของคำว่าความมั่นคงคืออะไร ความมั่นคงที่แท้จริง ไม่ใช่การมีปืนที่ยิงได้ไกลที่สุด แต่คือการที่เรามีอำนาจเหนือโชคชะตาของตัวเองครับ หากเรายังต้องซื้ออะไหล่แม้เพียงน็อตตัวเดียวจากคนอื่น เราก็ยังคงตกอยู่ในกำมือของเขาเสมอ วันนี้ประเทศไทยอาจจะยังมีความสมดุลทางการทูตที่ดีเยี่ยมอยู่ แต่ในโลกที่ไม่มีอะไรแน่นอน การพึ่งพาตนเอง และการสร้างนิเวศยาแห่งความมั่นคงด้วยมือของเราเอง คือทางรอดเดียวที่จะยั่งยืนในอีก สิบ ปีข้างหน้า ก่อนจากกันในวันนี้ ผมมีคำถามสำคัญที่อยากให้ทุกคนลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันครับ หากคุณต้องเลือกระหว่างการทุ่มงบประมาณหมื่นล้านเพื่อซื้ออาวุธที่ทันสมัยที่สุดจากต่างประเทศ กับการลงทุนสร้างนวัตกรรมที่ผลิตเองได้ในบ้านเรา คุณคิดว่าทางเลือกไหนจะทำให้ประเทศไทยมั่นคงกว่ากันในอนาคต แชร์ความคิดเห็นของคุณมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผมรออ่านทุกคอมเมนต์อยู่ครับ และถ้าคุณเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe พร้อมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการเจาะลึกยุทธศาสตร์และความมั่นคงโลกในวิดีโอถัดไป ขอบคุณที่รับชมและร่วมเดินทางทางยุทธศาสตร์ไปกับเราในวันนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ